เนี่ยถ่ายพีบีลง ถ่ายพีบีลง เดี๋ยวกูลง
ขอโลนขอโลนนะขอโลน เอายากไอ้เหี้ยเอายากไม่มีตัวใบ้เอายาก
ถ่ายลงพีบี ถ่ายลงพีบี ถ่ายพีบีลง
แซมมาออกทำไมอ่ะไม่ต้องมาออกแซม
เออ โดนดิ ติดขีดนะเฮียติดวี โอเค เดี๋ยวกูไปตัดออก ไปตัดบางอันออก โอ้ แม่นเกิน
เอาเอาเด้อเดี๋ยว รอต่อไป มาหาบอลนะกันอยู่
โปรชัด
ตอนเย็น
หลับมันเรื่องที่ไม่ดีก่อนเนาะหลับแพนด้าวะ ไม่ต้องว่าเดี๋ยวแพนด้าตีมา
บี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่งก่อนดิเขาบอกดีกว่า
อันนี้มันต้องเจอไอ้สเกลอ่ะ เหมือนไส้ออกมา เฮ้ยเล็กเล็กโรดิกแล้ว
ยังเบียดทำไมได้
อ้าวกูอ้าวมันเอาสเกลมันเอากินออกแล้ว
ยังยังเฮ้ยให้มีกัน
วันนี้ดาวออกใช่ไหม
วันนี้ เฮ้ยตกก่อนไปเขาดูไม่ยังขึ้นนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมรับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเนี่ย
ว่า
ตาย
พูดไปเถอะพูดไปยัง
อะไรนี่
เรื่องไปเลย
ที่เลย
การขายก็ เอาไม่ให้กูอ่ะ
กูวิ่งกลับบ้านก่อน วิ่งกลับบ้านก่อน
อ่าดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วพอแล้ว
เกียนได้แบบเด็ก
เล็กล็อกว่า
ได้เนาะเฮียกูแม่งได้
ซีเรียสอะไรก็ไม่
เยอะเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
อันนั้นเสียงมันอยู่ที่ไหน
เว้ยกูซื้อชาโดเลยนะไอ้ชื่อ
ยูเป็น
เว้ยมาเลยใช่ไหม
สองสอง
คิวตัวเดียวเลย
สอง
ไม่ขาดสองเฉย
เฉยได้ไงสองอ่ะ ไอ้ไอ้โค้กโค้กหายแล้ว
ไม่คือไอ
มาดูมาดู
มีไอใช่ไหม
สกิลหนึ่ง
มีอะไรประโยชน์ไม่ประโยชน์อะไรเราต้องเลย ว่าแต่เวลาตอนกูเจอมึงเจอมึงเลยว่ากูคือไอ
รวยไปเลยเว้ย
มึงมึงมึงเลี้ยวยังไง
เนี่ยเวลามีคลิปอะเรายิง สามช่วยก็ได้ ลิงอ่ะออกลิงน่าจะออกสามช่วย
อะไรก็ดี
อะไรวะเนี่ยคือคืออะไรนั่นน่ะ เรื่องอะไรวะ ฮะ อยู่เป็นคนอะไร แรงยังไง
เนี่ยเรียกคืออะไรอย่าง
วันนั้นเมื่อวานก็ไม่นั่ง
ใครอยู่ในป่าหนูแล้วน่ะ
โอ้โหประตู
หวยวัด อ้าวได้เลย
เอ้า
อย่าตามไปตรงนี้ปุ้งหัวแตก
โรแมนอะไรเหรอนี่โรแมนมันอยู่
เอามาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
โรแมนกับเขาอ่ะ
ยังไม่ได้
ลงมาเลย ก่อนหน้าไม่โผล่
ก็เลยสีแดงวะ
เออ
จะได้ลึกไงเออไม่ใช่เรื่องคนสีแดงไปกูจะเอาความสุขด้วย
ลงมาเลย
กูจะเอาเสียคนมาไปไปโอ้โห
ตัวนี้เลือดเต็ม ง่าย เลือดเต็มมันแรง
การเที่ยวข่าว
ยายตัว ยาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดินเดินเนี่ย
โอ้ยนี่เป็นแค่ดีหมดเลยตัวนี้
อะไรคือกัน
ไม่คนเล่นไม่คน
โอ้ยเกมเนี่ยมึงออกไม่ออกตายเลย
ไม่ตามเปลี่ยน
กูยิงได้แล้ว เข้ามาทำไมวะ จบแล้ว
มึงปิดเครื่องเปิดใหม่แล้วว่ะ
นี่เป็นคนโหด
เกี่ยวอะไร
คนตีนเนี่ย
ในกลางในกลาง
ลบลบลบตีลบ
สามสามร้อยกูไม่ได้เลยนะ
ตีลบมันขาดอะไรตัวหนึ่งเลยเนี่ย พี่นกแม่งตีโดนที่เดียวขายเลยนกสามร้อยปี
เอาเลยเอาเลย กูยิงแล้ว
ไม่ไม่ซื้อลงไปเลย ใจเครื่องก่อน ไม่เครื่องก่อน
ยังไม่เดี๋ยวมันเลย
กูโดนไอ้เหี้ย
เออ เออ เออดีได้
เก้าเสร็จเลย
ได้ยินยังกูเป็นเครื่องเครื่องนี้นั่งเอาดีกว่า
ได้
โอ้โอ้
ไม่ต้องพูดหรอก
เออ ข่าวข่าว
เวลากูยิงสกิลไว้
ไหว
มันจะมีลำแสงลำแสง
ดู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 ตอนซับตอนซับ
แล้วเวลาใครมาใกล้
แฟนมาเลย
โคตรแวม
ที่ใหม่มันจะหยุด
ดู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  ดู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  โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เหี้ยหัวแตก
มันไม่ได้เติมอ่ะยี่ห้าตลอด
โหดอะโหดอะทำได้ไหมเนี่ยทำได้ไหม
ยี่ห้าตลอด
โอ้ โหดฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับกลับกลับ โอ้สัวชาโดนี่ฮะ
โอ้โห
อะไรวะแม็กไอ้เหี้ยมึง โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
มันใจยี่หมายเลยเนี่ยพี่เกี่ยวบนหมายแล้วกว่า
เดินโคตรไวอ่ะ
ไวกว่า
กูเดินปิดเลี้ยวออกไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ๊งตัวกูพี่ดึง โอ้ยเหี้ยโอ้โหไปเรื่อง
หมดเลย ชิวๆนิดเดียวเองเลยเนาะเด็กเนาะ ซื้อเสียงนี่ก็ได้วะเว้ย
เจ๊งเองวิ่งหน้า
อะไรมันมันเอาอะไรออก ถ้ามันเอาอะไรออกพก ฮะ เราเสียงเมียโซ่แล้วนี่
เออเอาเมื่อกี้นี่นะ ตอนแรกตอนกระบาดไป นั่นรถเราคืนคืนหรอกกลับกระบาดมากลับกระบาดมามาเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลย